ลีลาวาทะสมเด็จโต ให้เสียงภาษาไทยโดยฟ้าทลายโจร เรื่อง นักษัตรหรืออริยสัจ ท่านพระยาผู้หนึ่ง อยากจะฟังเทศเรื่องอริยสัจ จึงสั่งบ่าวว่าให้ไปนิมนต์เจ้าประคุณสมเด็จมาเทศอริยสัจที่บ้าน บ่าวนั้นรับปากแล้วก็เดินทางไป แต่ลืมเรื่องเทศที่สั่งจำไม่ได้ว่าเทศเรื่องอะไร จำได้แต่ข้างท้ายว่าสัตว์สัตว์นี่แหละนึกไปนึกมาก็เดาเอาว่าเป็นเรื่อง12นักษัตรเมื่อไปถึงวัดจึงนิมนต์เจ้าประคุณสมเด็จว่า
เจ้าคุณที่บ้านให้มาอาราธนาเจ้าประคุณไปแสดงธรรมที่บ้านค่ำวันนี้
เจ้าประคุณสมเด็จถามว่า ท่านจะให้เทศเรื่องอะไร บ่าวกราบเรียนว่า
12 นักษัตรขอรับ
แล้วก็กราบลามา เมื่อถึงเวลาเจ้าประคุณสมเด็จก็ไปได้เวลาขึ้นธรรมาสน์ให้ศีลบอกศักราชแล้วตั้งนะโมสามจบแล้วเดินคาถา12นักษัตรว่า มุสิโกหนู อุสโกวัวตัวผู้พยัคโคเสือสะโสกระต่ายนาโคงูใหญ่สัปโปงูเล็กอัสโสม้าเอระโกแพะ มักกะโตลิง กุกกะโตไก่ สุนัขโขสุนัข สุกะโลสุกร พูดไทยเป็นไทยก็ต้องว่าท่านเดินบท ชวดหนูฉลูวัวขานเสือเถาะกระต่ายมะโลงูใหญ่มะเสงงูเล็กเลยทีเดียว ฝ่ายท่านพระยาเจ้าของกันกับทายกทายิกาทั้งหลายตั้งใจว่าวันนี้ต้องได้ฟังเทศเรื่องอริยสัจแน่เมื่อเจ้าประคุณสมเด็จขึ้นชวดฉลูขานเถาะแบบนี้ย่อมจะสงสัยเป็นธรรมดาว่าอริยสัจทำไมต้องกลายเป็นนักษัตร พระยาท่านนั้นจึงเรียกบ่าวมาถามว่า ไปนิมนต์ท่านมาเทศเรื่องอะไร บ่าวก็กราบเรียนว่า
นิมนต์เทศน์เรื่อง12นักษัตรขอรับ
นั่นปะไรเล่าเจ้าลืมชื่ออริยสัจไปเสียแล้วไปคว้าเอา12นักษัตรเข้าท่านจึงมาเทศตามเจ้านิมนต์นั่นสิ ท่านพระยาบ่นอุบอิบ ฝ่ายเจ้าประคุณสมเด็จก็เป็นผู้ฉลาดเทศท่านจึงอธิบายบรรยายหน้าธรรมาสว่า อาตมาภาพก็นึกอยู่แล้วว่าผู้ไปนิมนต์จะลืมชื่ออริยสัจเสียไปบอกว่าท่านให้นิมนต์เทศ12นักษัตรอาตมาภาพก็เห็นว่า12นักษัตรนี้เป็นต้นทางของอริยสัจแท้ทีเดียว ยากที่บุคคลจะได้ฟังธรรมเทศนาเรื่อง12นักษัตรสักครั้งสักหนเทศที่ไหนๆก็มีแต่เทศอริยสัจทั้งนั้นไม่มีใครจะเทศเรื่อง12นักษัตรสู่กันฟังเลย ควรจะชื่นชมโสมนัสต่อผู้รับใช้ไปนิมนต์อาตมาภาพมาเทศน์ด้วย ถ้าไม่ได้อาศัยผู้นิมนต์เป็นต้นเหตุแล้ว ที่ไหนจะได้ฟังธรรมเทศนาเรื่อง 12 นักษัตรเล่า ควรจะอนุโมทนาสาธุการอวยพรให้แก่ผู้ไปนิมนต์ให้มาก ฝ่ายท่านเจ้าพญาเจ้าของกัณฑ์เทศน์และทายกทายิกาทั้งหลาย เมื่อได้ฟังธรรมเทศนาเรื่อง 12 นักษัตรเป็นต้นเหตุให้เกิดอริยสัจของเจ้าประคุณสมเด็จแล้วต่างก็ชื่นชมยินดี ยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มน้อยยิ้มใหญ่พอใจกันทุกคน โดยเฉพาะท่านพระยาถึงกับออกปากว่า ขอบใจ ข้าขอบใจเจ้าคนไปนิมนต์ ขอให้เจ้าได้บุญมากๆด้วยกันเถิด เรื่องต่อมาเรื่อง นักพยากรณ์ เจ้าประคุณสมเด็จ นอกจากมีความสามารถในด้านการเทศน์เป็นอย่างดีแล้ว ยังเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำอีกด้วย เคยมีผู้มาขอให้ท่านพยากรณ์ ท่านไม่ใช้วิธีผูกดวงชะตาแบบหมอดูทั่วไป เพียงแต่ท่านนั่งนิ่งๆ อยู่สักประเดี๋ยว ท่านก็พยากรณ์ ท่านใช้วิธีการทางญาณศาสตร์ ที่เรียกว่าดูทางในนั่นเอง เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 จะเสด็จไปทอดพระเนตรสุริยุปราคาหมดดวงที่ตำบลว่ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั้น ได้ทรงคำนวณทราบว่าพระชะตาจะถึงฆาตในปีนั้นด้วย วันหนึ่ง จึงมีพระราชดำรัสถามเจ้าประคุณสมเด็จณที่ละโหฐานว่า พระองค์เสด็จกลับมาสวรรคตที่กรุงเทพทันหรือไม่ เจ้าประคุณสมเด็จถวายพระพรว่า เสด็จกลับทันจึงเสด็จออกจากกรุงเทพ ประทับแรมอยู่ที่ว่ากอ9 วัน แล้วจึงเสด็จกลับกรุงเทพ และเริ่มมีพระอาการประชวรไข้จับอยู่ 37 วันจึงสวรรคต เรื่องต่อมาเรื่องบอกเหตุล่วงหน้า ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พระองค์เสด็จไปพระราชทานพระกฐินที่วัดระฆัง เจ้าประคุณสมเด็จลงรับผ้าพระกฐิน แต่แต่งตัวแปลกประหลาด กล่าวคือท่านห่มจีวรเหมือนปกติ แต่เอาผ้าพันเท้าทั้งสองข้าง เหมือนอย่างสวมถุงเท้าอย่างนั้นแหละ มีพระราชดำรัสถามถึงเหตุที่ทำอย่างนั้น ท่านถวายพระพรพยากรณ์ว่าปีหน้าก็ต้องเป็นอย่างนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงแย้มพระโอษฐ์ไม่ตรัสว่าอะไร ในปีนั้นได้เสด็จไปประพาสเมืองสิงคโปร์ เมืองบาตาเวีย และเมืองสมาลังรวม 37 วัน เมื่อเสด็จกลับมาแล้วก็เริ่มทรงจัดการแก้ไขเปลี่ยนแปลงขนบธรรมเนียมในราชสำนักหลายอย่าง เช่น โปรดให้ผู้ที่เข้าเฝ้าแต่งตัว สวมถุงเท้ารองเท้า ใส่เสื้อ เปิดคอแบบฝรั่ง เวลาเสด็จเที่ยวประพาสก็โปรดให้แต่งตัวใส่ถุงเท้ารองเท้า เสื้อเปิดคอและยืนเฝ้าเหมือนกัน ที่เจ้าประคุณสมเด็จเอาผ้าพันเท้านั้น ก็เป็นนิมิตหมายว่า ปีต่อมาข้าราชการจะต้องสวมถุงเท้าเข้าเฝ้าก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ